เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนถ่ายรังผึ้งให้เบิ่งรังใหญ่ใหญ่ รังผึ้งรังใหญ่คักคือหยังนี่ พู้นน่ะ ไปใกล้มันบ่ได้ป้าเดือนได้ซูนให้เบิ่ง รังผึ้งรังบักใหญ่เลยพู้นน่ะ มันอยู่ต้นนั่นก้ามปูเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ต้นก้ามปู รังใหญ่คักให้แหน่อ้วนต้นเนาะ ใหญ่ขึ้นนำคุมื้อคุมื้อ ใหญ่คักใหญ่แน่ อยู่ต้นก้ามปูเนาะค่ะเนาะ ที่หม้องนี้บ่มีผู้ใดอยู่ที่มันเป็นที่ว่างเนาะค่ะเนาะ ที่อั่นในกรุงเทพที่ว่าง แต่ก่อนนี่มีเรือนอยู่เพิ่นมาทุบออกหนีเบิดแล้ว เลยให้มันเป็นปล่อยที่ว่าง มีแต่ว่ามีอั่นเรือนหลังน้อยน้อยอยู่สิมีคนเฝ้าอยู่ติ หลังน้อยน้อยก็เฒ่าแล้ว มีหลังน้อยน้อยอยู่หั้น โอ้ เบิ่งดู ผึ้งรังบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ